กฎแห่งความสำเร็จจงลงมือทำทันทีนะครับ อย่าไปรอฤกษ์รอดวง รอเวลารอสิ่งต่างๆเลย เพราะว่าถ้าเรารอนะครับ เราอาจจะพลาดโอกาส คือพลาดโอกาสแห่งความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นทันทีที่นี่เดี๋ยวนี้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นเราตั้งใจจะอ่านหนังสือให้ได้สักสามชั่วโมงเนี่ย คว้าหนังสือมาเลยครับ แล้วก็มานั่งอ่าน สามชั่วโมง ถ้าไม่ได้สามชั่วโมง เราไม่ไปไหนนะ เห็นจานรกๆเนี่ย เห็นจานแบบสกปรกเนี่ย เราลงมือทำเลยทันทีนะครับ เราล้างจานเสร็จ ความสะอาดก็จะเกิดขึ้นทันทีกับเรานั่นเอง เราอยากจะลดความอ้วน เราออกกำลังกายออกทันทีที่นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าจะต้องไปสนามวิ่งไม่จำเป็นแล้วครับ เราวิ่งอยู่ที่บ้านก็ได้ วิ่งเหยาะๆอยู่ที่บ้าน เป็นชั่วโมงก็ได้ครับ เราอยากจะเป็นคนที่มีรอยยิ้ม เราก็ยิ้มทันทีนะ ยิ้มทันที มันก็จะสำเร็จทันที เพราะฉะนั้นนะครับ เราอยากจะทำเรื่องไหน เรื่องสิ่งใด ให้ประสบความสำเร็จ เราลงมือทำเลยครับ ลงมือทำ การลงมือทำทันทีนะครับ จะเป็นการสร้างนิสัยที่ดีให้กับเรา เพราะฉะนั้นนะครับ อย่ามัวรอกฎแห่งความสำเร็จ จงลงมือทำทันทีครับ